วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาถ้วย ถ้วยที่เมสซี่ได้นะครับ เดี๋ยวปิดเสียงกันเลย เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้เสียงผมผมนะครับ ไปที่ฤดูกาลสอง เล่นทีมชาตินะครับ ไปบราซิลก็หมดเลยครับ กับเยอรมนี ไปครับจังหวะนี้ส่งไป ส่งไปเรื่อยๆเลยครับ ส่งไป
เมื่อไหร่คนนี้จะมาเนี่ยมานาน
ไปครับ ส่งขึ้นหน้าไป ส่งไหม หรือว่าเตะเลย ส่งครับ ส่งจังหวะนี้เตะแน่นอนครับ เข้าครับ ลูกนี้สวย ลูกกำลังดี ลูกสวยแบบนี้หาไม่ได้ โก ฟรีคิกครับ เข้าครับ เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ จะชนะแน่นอนครับ วิวบราซิลชนะ สามหนึ่ง ครับ ต่อไปรอบแบ่งกลุ่มครับ บราซิลกับ กับตูนิเซีย ตอนนี้ส่งไป ชึบ ส่งไปครับ เข้าครับ มองเข้า แต่ผมเคย ทำ ผมเคยทำให้ตีลังกาเตะเข้าด้วยนะครับ แต่ว่า เอ้ย ผมเคยตีทำให้ตีลังกาเตะเข้า แต่ว่าตอนนั้นผมเล่นหลังไมค์ครับ เข้าอีกแล้วครับ ลูกโหม่งได้เยอะจริงๆเลย ลูกโหม่งสวยอยู่แล้วครับ ถ้าเป็นลูกโหม่ง ไปรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันครับ ปานามานะครับ ไปครับส่งไป ส่งไปครับ เตะไปเลยครับ โอ้ยไม่เข้าครับ
มะนาวนอนอยู่ตรงนี้นะ
ตอนนี้โดนแย่งครับ โมงไหมครับ โมงกับลังครับ เข้าครับ โมงเข้า สวยมากเลยครับ ลูกที่โมงมันจะสวยแล้ว สามดาว จะไป รอบรอบสิบหกทีมนะครับ เจอกับ โครเอเชีย เดี๋ยวผมจะมาต่อ อี พี สองครับ ส่งไปเลยครับ ส่งไปครับ ไม่ได้ครับ ส่งใหม่เลยครับ ไปครับ เข้าครับ ลูกนี้สวย ลูกกำลังดีเลยครับ แอร์แลก มีหนวด ด้วย โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผู้ชมที่อยากดูต่อไป รับชมในวันนี้นะครับ บ๊ายบาย